เคไงก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกม Solo Leveling อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปที่แล้วเองเนี่ย ผมมั่นใจว่าทุกคนยังไม่ค่อยเข้าใจชื่อเสียงจักรพรรดิเกลือของผมขนาดนั้นนะ ด้วยความที่บังเอิญว่าโชคดีนะครับบังเอิญว่าเล่นเวน้อยใจแล้วเน็ตมาโบชอบมาเลยออกค่อนข้างเยอะนั่นเองเนาะคลิปนี้เราจะมาเปิดกาชาย้ำอีกจ้าหนึ่งรอบนั่นเองเนาะเพื่อให้รู้ได้ว่าความเกลือที่มันอยู่ใน
Hello.
ดี เอ็น เอ ของผมเนี่ยนะหลังจากเล่นเกมกาชามาตั้งแต่เด็กนะครับมันเกลือแค่ไหนนะเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้สักกี่ตัวนั่นเองเนาะแต่อย่างไรก็ตามนะครับก่อนที่จะเริ่มคลิปกันไป ถ้าหากคุณอยากดูผมเปิดกาชาเกมนี้อีกกดไลค์ซะห้าร้อยห้าสิบห้าไลค์นะฮะถ้ามาครบปุ๊บเดี๋ยวผมเติมปั๊บเปิดปุ๊บลงคลิปเลยโอเคไหม <laughs> ไปเรามาดูดีกว่านะครับว่าวันนี้เราจะเปิดกาชาได้อะไรบ้าง ซึ่งแน่นอนว่าเราจะมาเปิดอีก สองร้อย นั่นเองเนาะก็ตัวละครที่ผมอยากได้ก็ต้องเป็นน้องน้ำแน่นอนนะครับส่วนตัวละครที่เหลือผมว่าผมได้อะไรก็ได้แหละส่วนอาวงอาวุธอะไรเนี่ยผมมั่นใจว่ามันก็คงมีหลายคนชอบ หรือคิดว่าอันนั้นดีอันนั้นไม่ดีแต่ผมว่าผมอยากได้ทุกอันให้ครบนะถ้าเป็นไปได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกของประมาณนี้ละกันนะเพราะว่าตัวลมเดี๋ยวก็น่าจะแจกแล้วสำหรับ ไอ ดี ผมเนาะแล้วก็เอ้ยตัวแสงนี่เหรอผมไม่เคยได้ตัวแสงนี้เลยแต่ว่าอ่ะผมชอบตัวเนี้ยเออผมถูกชะตากับตัวนี้แล้วกัน <laughs> มาดูกันว่า สองร้อย นี้จะได้เท่าไหร่นะครับเราหวังสี่ตัวเหมือนเคยแล้วกันนะเออไม่ได้ดูหวังมากจนเกินไปเนาะ <laughs> มากับอันแรกนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องหวังอะไรเยอะเท่าไหร่นะเพราะว่าตอนแรกเราเปิดมายังไม่ได้มีอ่าตัวการเปิดเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันจะออกมงออกม่วงอะไรก็ไม่ต้องผิดหวังอะไรทั้งนั้นหลังจากที่เราเปิดคลิปแรกไปแล้วเนี่ยเราจะรู้ได้ว่าตัวละครกว่ามันจะออกสักทีหนึ่งอะนะมันก็น่าจะยงช่วงประมาณสามสิบบวกขึ้นไปนั่นเองนะครับหรือว่าผมเปิดได้เร็วกว่านั้นนะผมไม่มั่นใจแต่เอาเป็นว่ามาดูกันยังไงผมก็มั่นใจว่าไม่มีทางออกได้เร็วนะครับเพราะความเกลือของผมเนี่ยนะมันต้องสำลิดผมผมอะไรสำลิดผลขึ้นมาณจังหวะนี้แน่นอนอ่ะแต่ใดๆก็ตามถ้ามันจะออก เอส เอส อาร์ สักตัวเนี่ยขอน้องน้ำนะครับผมต้องการตัวน้ำมากๆเลยอันนี้รอบที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับแต่ถ้ามันจะออกมาก็จะแบบยังไม่มา <laughs> ยัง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 อยู่โอเคผมคิดว่าถ้าผมเปิดอีกสักสองรอบเองเนี่ยน่าจะออกแล้วนะเพราะมันค่อนข้างใกล้การันตีประมาณหนึ่งนั่นเองนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นของปกติทั่วไปนะครับไม่ได้มีอะไรตัวโอ้โหผมจะได้ตัวนี้ครบดาวสิบดาวแล้วมั้งเนี่ย <laughs> อ่ะรอบที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับแต่มันต้องมาแล้วล่ะเออละอืมน้ำหนามเค็มๆอร่อย <laughs> ความเค็มมันอยู่ในสายเลือดของผมอะเนาะโทษทีแล้วก็มาครับแล้วก็มีแค่ม่วงอันเดียวเท่านั้นนะโอ้ดาบสวยแฮะอ๋อผมไม่เคยได้ด้วยโอเคเลทยังไม่อัพขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรอบนี้ถ้าจะได้ก็ยังถือว่าโชคดีนะแต่พอเราทักปุ๊บเป็นไงไม่มา เดี๋ยวรอดูตาหน้าตาหน้าเจอกันตาหน้าออกแน่นอนนะแต่ว่าเออพูดถึงแล้วการันตี มันแปดสิบ แต่ทุกครั้งที่ ไม่ว่าอะไรดิรอบที่แล้วที่เราเปิดไปแล้วมันมี ใบหนึ่งที่มันออกมาจากสีม่วงเป็นสีแดงผมจำแอนิเมชันของมันไม่ได้ขนาดนั้นแฮะว่ามันเป็นยังไงนะครับแล้วมาครับอือหือเค็มหนักๆเค็มแบบกัดๆเข้าไปในตัวของอ้าวไม่เค็ม <laughs> แล้วก็ไม่ได้สุดที่การันตีนะครับโอ้โหได้มาอันหนึ่งนะ ขอน้องน้ำน้องน้ำออกมาผมจะไปสู้ แล้วเป็นปืนแสงนั่นเองนะครับก็ว่าใครไม่ได้เพราะเราก็ใส่ปืนแสงเข้าไปเอง <laughs> เออเอ้าเฮ้ยแล้วได้พี่สไปซ์โอ้เออไม่ใช่สไปซ์หรอกแต่หน้ามันเหมือนนะครับเราได้ปืนมาแล้วเราเปลี่ยนปืนนะเราได้ปืนแล้วเอาปืนออกเรายังไม่ได้อีกเราไม่ได้ดาบเลยครับอ่า <laughs> ไอดีผมนะจะต้องมีอาวุธทุกชิ้นแล้วมาครับผมถ้าออกมาตั้งแต่แรกนี่คือแบบลูกรักเน็ตมาบนแน่นอนมาแล้ว เงียบ เช่นเคยนะอันนี้ก็คือต้องบอกกันตามตรงว่าการันตีเป็นของรักของผมนะครับการเล่นเกมกาชาเนี่ยเกมไหนที่มีการันตีถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะหลายคนอาจจะรู้สึกว่าโอ้ กว่าจะเปิดได้การันตีโอ้น่าเหลือเกินเชื่อผมมันดีกว่าเกมไม่มีการันตีนะครับอย่างน้อยเรารู้จุดหมายของเราว่าเราเปิดเราจะได้ตัวอะไรนั่นเองเนาะไม่ดิอย่างน้อยเรามีจุดหมายว่าเรายังมีตัวละครแรในตู้ที่น่าจะออกมาให้เราได้ลุ้นได้อยู่นั่นเองนะครับ อันนี้เหมือนน่าจะไม่มีอะไรผม skip เลยอ้าวเริ่มเก่งเริ่มเก่งเปิดกาชาเยอะเริ่มเป็น อันนี้น่าจะเป็นรอบที่สามของ หมุนรอบ คะแนนเลทรอบนี้นั่นเองนะครับ แล้วมาดูกันว่าเราจะได้เป็นอะไรอันนี้ม่วงแน่นอน เน่แล้วดาบนี้ออกมาบ่อยเหลือเกินนะ มาต่อกันครับผมรอบนี้ผมว่ามันต้องเปลี่ยนสีอะมาดู นับหนึ่งนับสองนับสาม เงียบ เชื่อผมหรือยังเชื่อผมหรือยังว่ากาชาเนี่ยของผมนะไม่ได้เกลือน้อยหน้าไปกับทุกคนหรอกครับนะ รู้ดิแอนิเมชัน error ตั้งแต่แรกมันยังไม่โผล่มาเลยกับการเปิดกาชารอบนี้นั่นเองนะโอ้โห ขอสักครั้งให้ผมได้ชื่นใจหน่อยได้ไหมไอ้รอบที่แล้วนี่ก็เอาลุ้นซะแบบ หูผม ตูบอะเออ <laughs> มาลุ้นแบบจังหวะหลังนี่มันไม่มันเลยนะแบบโอ้โหจะออกไม่ออกนะแล้วเป็นพักบอมซิกเหรอผมเคยได้ยังยังไม่เคยมีด้วยโอ้โห รอบนี้มาหนึ่งตัวการันตีฮึบเออละ ใครเขียนโค้ดวะดีจังเลย <laughs> error บ้างก็ได้มั้งฮะ แล้วข้ามไปเลยนะครับไม่มีแน่นอน อ้าวรอบต่อไปมามามา ผมอะนะเพิ่มอัตราทีไรนะมันมาแล้วครับดวงมาแล้วครับดวงอืมจริงๆอาจจะเป็นการันตีก็ได้อันเนี้ยแต่ผมขอสองตัวเลยได้ไหมไหนๆก็ไหนๆแล้วผมยังไม่มีการออก เอส เอส อาร์ สองตัวในการเปิดสิบครั้งนะครับเพราะฉะนั้นมา โอ้อันเดียว <laughs> และเป็น อะไรอ่ะ
수련의 성과가 있 을 거 야.아 마도.
ใช่ใช่ไหมใช่ใช่ไหมน้องน้ำใช่ไหม ขอร้อง
모 든 힘을 모아.
เออ โอ้โห หยิบอะไรใส่สี่ช่องนั้นออกทุกตัว ไม่ธรรมดาเลยฮะโอ้โห ได้เป็นปืนแสงได้เป็นน้องน้ำมาแล้วนะครับ แล้วเราต้องการอะไรอีกอ่ะเราอยากได้อะไรอีกนี่ผมแทบจะจิ้มเลือกหยิบได้เลยนะตอนนี้เออก็ไม่อยากจะอวดหรอกแต่มันจริงนะครับ <laughs> โอเคถ้าเราได้น้องน้ำซ้ำเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่จริงผมผมอยากได้ทั้งน้องน้ำน้องไฟเพราะนั้นดาบลมเราต้องการไหมโอ้ไฟกับลมผมยังไม่มีอาวุธไฟกับลมเลยอะเอาน้ำหรือไฟน้ำหรือไฟน้ำหรือไฟน้ำดีกว่ามาน้ำดีกว่ามาเปิดมาออกแน่นอนอย่างเงี้ย โชคมันต้องมาฮึบไม่มา ถ้าว่าผมเปิดได้อีกตัวหนึ่งเป็นน้องน้ำนี่มันจะเป็นอะไรที่ขี้โมมากๆเลยนะครับ คือผมไม่แน่ใจว่าตัวละครมันบวกแค่หนึ่งดาวมันจะดีหรือเปล่านะแต่ก็ก็มีซ้ำดีกว่าไม่มีอะเนาะใช่ไหมแต่ตัวละครที่เหลือก็น่าจะเป็นตัวแจกประมาณนึงแล้วนะแล้วถ้าพูดถึงว่าตัวละครอนาคตจะเป็นตัวอะไรเดี๋ยวค่อยไปเปิดตู้หน้าๆก็ได้แต่พอตู้นี้เป็นตู้เหมือนตู้เบสิกอะไรประมาณนี้มั้ง ถ้าเทียบเทียบกับเกมอื่นๆก็จะเป็นตู้ที่อยู่ตลอดเวลาเปิดเมื่อไหร่ก็เปิดไปเถอะแต่มันอาจจะมีเปลี่ยนมั้งเพราะมันเขียนร้อยวันใช่ไหมเออไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า ยังไงตัวละครใหม่ๆมาเดี๋ยวเราค่อยไปเปิดกาชาตัวนั้นอีกทีหนึ่งอืมที่จะบอกก็คือประมาณนี้แล้วกันเนาะและแน่นอนว่าก่อนที่เราจะหมด เอ้า <laughs> แล้วมาอีกแล้วไงโอ้โห แล้วมันออกง่ายขนาดนี้ออกง่ายเกิน แต่รอบนี้ต้องสองตัวแล้วนะสองตัวสองตัว สอง หนึ่ง <laughs> อืมคิดว่าเป็นอะไร ผมว่านะ ผมต้องได้อาวุธผมต้องได้อาวุธผมมั่นใจผมจิ้มเป็นอาวุธมา
당신 운이 좋 군.
คุณนี่ดวงดีจริงๆโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมเข้าใจแล้ว
탁 월한 선택 이야.
เอ้า หลุดเลทแต่ไม่เคยมีตัวนี้เอาเก็บมานะฮะแบ็คยุนโฮตัวธาตุแสงที่ตัวตะกี้จะใส่นะครับแต่ไม่ได้ใส่ลงไปนะ แล้วเป็นตัวแท้งอะเหรอโอ้ไม่น่าได้ใช้ละ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับเรายังมีอีกสี่สิบใบที่เหลือคุณ อย่าคิดว่าผมยังไม่มีดวงอีกนะครับผมเปิดได้อีกสี่สิบใบนี่ลุ้นหลอมๆเลยเดี๋ยวดูแอนิเมชันเปลี่ยนตอนนี้เปลี่ยน เปลี่ยนเป็นม่วงไงตอนแรกออก เอส เอส อาร์ <laughs> อ่ะผมไม่รู้แหละว่าแอนิเมชันเวลาเปลี่ยนจากม่วงเป็นแดงเป็นไงแล้วเปลี่ยนไม่เปลี่ยนไง <laughs> อ่ามาต่อต่อยังเหลืออีกสามครั้ง อย่าเพิ่งหมดหวังเวลาเปิดกาชาเราต้องลุ้นทุกครั้งใช่ไหมแล้วมาเลย มีเปลี่ยนมีเปลี่ยน เปลี่ยนใจไม่ให้ผมละ จริงๆเราควรต้องทำตัวน่าสงสารถูกไหมอันนี้ทำตัวดูน่าหมั่นไส้อะเนี่ยหมายว่าเขาอาจจะแบบไม่ได้รักเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ได้เป็นดาบน้ำแข็งอีกรอบนึงเนาะแล้วก็เป็นตัวลมนะครับอืมแต่ก็ มันจะหวังอะไรเยอะก็คงไม่ได้เนาะยี่สิบใบเองอะถ้ามันจะออกมาเราก็คงเป็นลูกรักเกินไปจริงๆอืม แล้วมานะครับโอ้โห แนวบทหวังนี่ไม่ไหวเหรอต้องแนวขอร้องใช่ไหม <laughs> เปลี่ยนฮึบ ไม่มีเปลี่ยน อ่ารอบสุดท้ายนะครับก่อนที่จะจบคลิปนี้ไป ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปเปิดกาชากันนะครับถึงแม้มันจะเจ็บปวดกระเป๋าตังค์ประมาณนึงแต่ก็มันก็สนุกอีกแบบนึงแหละได้ลงได้ลุ้นไปพร้อมๆกันนะถึงแม้ว่าผมจะเปิดก่อนที่ทุกคนได้ดูก็ตามแต่เนาะ <laughs> และมาเป็น เปลี่ยนสี โอ้โหจะจบแล้วเปลี่ยนสีหน่อยก็ไม่ได้ <laughs> โอ้ เกือบแล้วนะฮะเกือบดีแล้วแล้วเอ้าผมยังไม่เคยมีหอกน้ำเลยเหรอ นี่ผมยังมีอะไรที่ไม่ได้เยอะเลยใช่ไหมเนี่ย อ่ะโอเคก็ถือว่าได้ไปสามชิ้นถูกไหมเปิดหนึ่งร้อยยี่สิบได้สามอันก็ไม่เลวเนาะถูกไหม <laughs> ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูกันคลิปนี้กันต่อนะครับเพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวคลิปอื่นๆที่ตามมาเดี๋ยวรอกระชมกันเลยกันเนาะซึ่งผมมองว่าอาจจะเป็น stream ซะมากกว่าแต่ถ้าเป็นคลิปก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันรอชมแหละอืมขอบคุณทุกคนมากนะฮะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับผม